ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูในคลิปของผมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Bank สาย Chill นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตุ๊กตานะครับอนิเมะ จากเรื่อง Love Live School Idol นะครับ ภาคนี้เป็นของ Sunshine ซึ่งเป็นซีที่ 2 ของ Love Live นะฮะ โดยที่ตัวที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ เป็นตัวที่ชื่อว่า Sakurauchi Riko นะฮะ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ของผมเองนะครับ อันนี้เป็นของน้องผมนะฮะ รุ่นน้อง <laughs> นะ ของผมแต่ยังไม่มานะครับ จะมาเดือน 6 นะฮะผมจะมารีวิวตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Ruby นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไงเดี๋ยวเดือน 6 เดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ แต่ว่าวันนี้ ผมขอรีวิวตัวของริโกะอยู่ตรงหน้าก่อนนะฮะ โอเค อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง ดูกล่องด้านนอกก่อนนะครับ กล่องด้านนอกนี่ถือว่าใหญ่นะ ตัวขนาด 100 เซนหรือว่า 1 เมตรนะฮะ ถือว่าใหญ่มาก อ่ะ นี่เป็นกล่องนะ สภาพก็อาจจะดูยับๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางเขาสั่งมาจากนอกนะฮะ จากเว็บนอก ก็อาจจะมีการกระแทกบ้างตอนขนส่งนะครับ ถ้าใครสั่งจากนอกเข้ามาก็อาจจะมีเจออย่างนี้บ้างนะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากนะฮะ โอเค นี่ข้างกล่องนะ อีกด้านหนึ่งนะครับ เหมือนกัน นี่นะ ตัวอักษรนะครับจะเขียนเป็นเทียบภาษาญี่ปุ่นนะ ตรงนี้ข้างๆเหมือนกัน กับศูนย์ในกล่องนะครับ ก็มีตัว ตุ๊กตาหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้เลย ส่วนในกล่องนะครับหลักๆจะมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะ ที่มีก็คือจะมีเป็นตัวอันนี้เป็นเหมือนเป็นโบ ซึ่งโบตัวเนี้ยจะผูกเห็นว่า มันจะผูกมากับตัวถุงนะครับ ซึ่งถุงจะเป็นถุงสปันบ๊อบแบบนี้ นี่นะ เป็นถุงรักผ้าพวกทั่วไปครับตัวนี้สีชมพูตามสีประจำตัวของ ตัวละครนะครับ มีความคู่กัน อันนี้คือตัวตุ๊กตานะครับ ตัวใหญ่มากนะเนี่ย นี่ขนาดนี่มือผมนะ นี่คือหัวตุ๊กตา นี่โอเค เดี๋ยวผมจะออกมันจากกล่องให้ดูนะครับ ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอเค นี่ออกมาจากกล่องแล้วนะครับ นี่เทียบขนาดกันให้ดูเลยนะว่า ขนาดต่างกันยังไงนะครับ ตัวล่างสุดคือตัว Tera นะครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้เป็นตัวขนาดไซส์ปกติที่ว่าหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะ ปกติ อันนี้เป็นไซส์ขนาดพวงกุญแจนะครับ หลายคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วละว่าตัวมันประมาณไหนนะฮะสับสองตัวบนน่าจะรู้แล้ว แต่ว่าตัวล่างผมอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งนี่ ผมเทียบให้ดูแล้ว ขนาดก็ ใหญ่นะครับ 1 เมตร เทียบจากตัวพลนั่นนะโหต่างกันเยอะมาก ฮะ นี่ ตัวใหญ่เทียบกันนะดูจากด้านบน เห็นไหมฮะ ต่างกันเยอะ พูดถึงอะเทียบขนาดขาก็ได้ ขานี่คือนี่ เห็นไหม ใหญ่เทียบเท่ากับขวดน้ำได้มั้ง นี่นะ ถือว่าใหญ่อยู่ นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ถ้าใครยังสนใจตัวริโกะนะ ผมยังเห็นอยู่ในเว็บนอกนะครับ ยังมีเปิดรับพี่อยู่หนึ่งตัวนะฮะ เทราริโกะ ยังมีคน ไม่ใช่เงินคนสิ ทางเว็บยังเปิดรับพี่อยู่เหลือหนึ่งตัวนะครับ ผมเช็คนะ แล้วก็นอกจากตัวริโกะนะครับ ยังมี2ตัวที่ผมเช็คแล้วยังเหมือนจะยังเปิดอยู่ นะฮะ นั่นก็คือโย ตัวนี้ แต่ไม่ใช่ไซส์นี้นะ ไซส์เทล่านะฮะ โย ยังมีเปิดอยู่นะครับ แล้วก็คานันยังมีเปิดอยู่ แต่ถ้ายังไงต้องลองเช็คอีกทีนะครับ ว่ายังมีเปิดไหม แต่ผมเช็คแล้วเบื้องต้น คือยังมีเปิดอยู่นะครับ ยังสามารถกดได้ แต่มีไม่มีนี่อันนี้ต้องให้ทางเว็บไซต์นั้นเช็คทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมขออิงจากเว็บCD Japan นะครับ ที่ผมเช็คนะ เว็บของ CD Japan ถ้าใครยังสนใจนะครับ ลองเข้าไปดูในเว็บ CD Japan ก็ได้ อันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะ ผมเห็นว่ายังมีอยู่ ผมก็เลยมาแจ้งข่าวให้ฟังกันนะครับ ถ้าใครสนใจรีบไปจัดเลย แต่ริโกะเนี่ย ผมเช็คแล้วเหลือตัวเดียวนะฮะ ถ้าใครสนใจปั๊บ จัดได้เลย นะครับ ส่วนราคาที่เท่าไหร่ใช่ไหม ผมลองได้ถามเขามาแล้วนะครับ ถามทางเจ้าของตัวเนี่ย เขาบอกว่า ราคา รวมส่งนำเข้ารวมภาษีรวมอะไรแล้วอ่ะ อันนี้โดนภาษีนะ เป็นการส่งแบบ EMS ด้วย โดนภาษีรวมแล้วประมาณหมื่นเกือบ12,000ประมาณเกือบ12,000นะ แต่ผมเลขกลมๆไม่ได้เขาบอกว่าประมาณ12,000ตีไว้ ไม่เกินนี้ นะฮะ ทาริโกะเนี่ย หน้านั้นก็เตรียมไว้ประมาณสัก12,000ถ้าใครจะนั่นนะ เตรียมไว้ได้เลย ประมาณ12,000แน่ๆ ส่วนคานันกับโยผมไม่แน่ใจว่า ราคาเท่ากันไหม เพราะว่ารู้สึกเหมือน rate ตัวเย็นจะสูงกว่า นะฮะ เรื่องของก่อนการส่งจะไม่มี EMS จะมี FedEx กับ DHL นะฮะ ซึ่ง ถ้าเป็น FedEx กับ DHL เนี่ย อาจจะ มีค่าส่งที่สูงขึ้น แล้วก็ภาษีบวกอะไรเนี้ยอาจจะแพงกว่า นะครับ อันนี้ที่ผม ได้รู้มานะ ก็คืออาจจะแพงกว่านะครับ โอเค ถ้าเกิดใครอยากจัดเลยเนี่ย เรามาลองไม่ผิดหวังแน่ ตัวใหญ่มากนะฮะ ถือถามว่านอนกอดเป็นไงบ้าง ผมว่าน่าจะ เต็มไม้เต็มมืออยู่ น่าจะใหญ่กว่าตัวเล็กพอสมควรนะฮะ อันนี้เขาขอมางี้นะ ตัวเขาอะ ตัวเจ้าของเขาขอมางี้ นี่ เอ้ย ตกซะแล้วเอ้ย นี่ เทียบขนาด ต่างกันเยอะ ถามว่าซื้อมาคุ้มไหม ผมว่าน่าจะคุ้มนะ เพราะว่า ถ้าเป็นสายเก็บจริงๆนะครับ ก็ควรมี นะ เพราะว่าของพวกนี้นี่น่าจะไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ อ้อ ผมลืมบอกไปว่าไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ของที่ว่ามีขายอยู่ตลอดนะ ตัวนี้จริงๆอ่ะมีขายมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ตอนปี 17 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นตอนปี 17 และอันเนี้ย เป็นการรีรันอีกรอบหนึ่ง นะฮะ รีรันมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งพอหมดรอบนี้แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีการรีรันอีกรอบหนึ่งไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ถ้าเกิดใครสนใจผมบอกนะครับ รีบจัดเลยนะฮะ ริโกะเหลือตัวเดียวแล้ว ลองไปเช็คได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะลองเอาไปเทียบวางบนที่นอนให้ดูนะครับว่า เจ้าตัวนี้พอวางบนที่นอนแล้วใหญ่ขนาดไหนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปวางเทียบให้ดูในเลยนะครับ โอเค ไป สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมลองเอาไปใส่ไว้ในที่ผมนอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ที่เห็นตรงนี้นะครับ ผม ใส่เป็นมุ้งไว้นะครับ เป็นมุ้งแอร์ที่ผม เอามาติดตั้งไว้นะฮะ แล้วก็ดูขนาดสิครับ เห็นไหม ขนาดแบบว่า ใหญ่ เทียบข้างๆดูนะ ตัวเล็กๆกันยังไม่นั่นเลย แต่เจ้านี้นี่คือแบบตัวใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูข้างใน ดูไหนกัน นี่นะ เทียบกับที่ผมนอนนะ อันนี้ มุ้งตัวนี้นะครับ เป็นมุ้งขนาด 4 ฟุตนะฮะ ซึ่ง เจ้าจิ๋วๆทั้งหลายนะฮะ นี่ก็ไม่จิ๋วอะ จัมโบ้เนี่ย อยู่ก็ประมาณฟุตหนึ่งรับแล้ว เหลือพื้นที่อยู่ 3 ฟุตนะครับ แล้วก็ดู นี่นะฮะ บางตัวเดียว เต็มพื้นที่ แบบว่าแย่งที่นอนผมได้เลยนะครับเนี่ย ดู แล้วก็เดี๋ยวเดือน 6 นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว Ruby ของผมเองนะฮะ ซึ่งผมกด pre ไว้เหมือนกัน นะฮะ ก็เดือนนี้เดือน 4กำลังจะเข้าเดือน 5 แล้ว ผมก็รอประมาณเดือนกว่า นะรูบี้ก็เดี๋ยวเตรียมเข้า แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะ มารีวิวแบบ unbox กันเลยทีเดียวนะฮะ ดูว่า ในกล่องรูบี้เนี่ย มีอะไรให้บ้าง ลักษณะภายในเป็นไงบ้างนะฮะเอาแบบ unbox ปูกันพร้อมกันไปเลย นะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะฮะ ส่วนวันนี้ก็รีวิวริโกะไปก่อน แก้ขัดไปก่อน นั่นแหละ นี่นะ ตัวใหญ่มาก ถ้าใครสนใจนะครับ ไปจัดได้เลยนะฮะ รีบไปเลย นะครับ อ๋อ พอดีเลย เดี๋ยวผมไปเปิดเช็คเว็บเลยดีกว่าว่า ตอนนี้เป็นไงบ้างนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ เว็บที่ผมว่านะ นี่นะครับ ริโกะยังมีอยู่นะตอนนี้นะ นี่นะครับ only one remaining stock ก็คือ ยังมีเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะ ริโกะ ส่วนโยยังมีนะครับ แต่ว่าสถานะจะไม่เหมือนริโกะตรงที่บอกว่า back order usually ship นะครับ ซึ่งอันนี้หมายความว่าทางถ้าเกิดเรากดสั่งไปเนี่ย นะฮะ ทางเว็บไซต์จะไปทำการเช็คก่อนนะครับว่า ของยังมีไหม แล้วเขาจะ confirm ทีหนึ่งนะครับ นี่นะ แต่ขึ้นสถานะนี้น่าจะยังมีของนะครับ ถ้าใครยังแบบว่า ยังสนใจลองกดสั่งได้ ลองสั่งดูนะครับ อ่ะ ดูซิ มีตัวไหนบ้างริโกะแล้ว พวกนี้นี่คือเหมือนของจะไม่มีแล้วนะครับ ของ 3D Japan นะ คืออย่างนี้คือ ไม่สามารถ สั่งได้แล้วนะครับ เหมือนนี้กันนะรูบี้ผมเนี่ย นะฮะ เห็นไหมโซเอา โซเอานี่คือหมดแล้ว ไม่สามารถสั่งได้ แล้วก็ ตืดตืด นี่ อันนี้คานันที่ว่านะครับ <coughs> คานันก็ยังอยู่นะฮะ ยัง pre-order ได้ สถานะคือเรา confirm 1-2 สัปดาห์ ซึ่งจะบอกว่าตอนแรกเนี่ย ริโกะครับ สถานะขึ้นแบบนี้เหมือนกันเดะที่ผมเคยลองมาเช็คนะ คือขึ้นเหมือนกัน คือเนี้ยหมายความว่า ถ้าเกิด เราออเดอร์ไปนะฮะ ทางเว็บไซต์เขาจะเช็ค ให้นะครับว่ายังมีของอยู่ไหม ถ้ายังมีของอยู่เขาจะ confirm เราทางอีเมลนะครับ แล้วก็ให้เราทำการ ถ้าเป็นบัตรเครดิต ก็มีปัญหาอะไรเขาก็จะทำการ confirm ออเดอร์ก็จะส่งมาให้เรานะครับ โดยที่จะตัดบัตร ทันทีนะครับ นี่นะ อ่ะ เรื่องค่าส่งเดี๋ยว ผมบอกเมื่อกี้นะ สักครู่ นี่นะครับ ตอนนี้มีแค่ DHL กับ FedEx นะฮะ ส่วนอื่นไม่มีเลยนะครับ ถ้าใครจะสั่งก็อาจจะโดนค่าส่งสูงนิดนึงนะฮะ คือตอนนี้ที่ผมเช็คอะผมได้ลองเช็คมา คานันกับโยเนี่ย จะส่งได้แค่ คิดกับ FedEx นะฮะ เห็นไหมฮะ FedEx เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ดูริโกะ ผิด นี่ริโกะนะฮะ นี่นะครับ จะมี EMS อยู่นะฮะ ซึ่งถ้าส่ง EMS ได้มันจะถูกลงไปอีกนะครับ ยอดรวมๆถ้าเกิดสั่งริโกะเนี่ย รวมภาษีรวมอะไรแล้วน่าจะประมาณ 12,000 อย่างที่ผมแจ้งไว้ตอนแรกนะครับ โอเค ก็ถ้าใครสนใจนะรีบจัดเลยนะครับริโกะตัวนี้ เราไม่กินฝังจริงนะฮะ ก็คลิปนี้ขอจบก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารอชมกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวอีกนะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้ดูก็ได้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมคลิปในวันนี้มากนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ